สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่นะคะ อยู่วันนี้กับน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะ แล้วก็น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกพี่น้องค่ะ วันนี้น้องผึ้งกำลังจะเตรียมตัวไปใส่บาตรในวันขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ ของน้องผึ้งน้อยเจมจังนะคะ วันนี้ก็เลยทาลิปก่อน นี่ทาลิปสติกก่อนนะคะแต่ง บ่ได้แต่งหน้านะพี่น้อง เพิ่งอาบน้ำเสร็จตอนนี้ 6 โมงนะคะ 6 โมงตรงนะคะ 6 โมงตรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบ่ได้ทาครีม บ่ได้หยังแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนช่วงเช้า งานมันช่วงเช้าพอดีก็ทาครีมประมาณนี้น่าจะพอดีแล้วนะคะ ก็ไม่ทาอะไรเยอะนะคะ แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ จะใส่ชุดขาวมื้อนี้นะคะ ไปใส่บาตร เพราะวันมื้อสันวันดีนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ขึ้นบ้านใหม่ไปแล้วรอบแรกนะ คือพระเพิ่นมาสวดให้ยามแลงนะคะ เป็นประเพณี แล้วแต่บ้าน พี่น้องเพิ่งก็บ่เคยเห็นบ้าน แต่ขนาดบ้านพวกนั้นก็จริงจังใกล้ๆกันได้ ก็ยังแบบประเพณีไม่เหมือนกันนะคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะ อยู่กับช่องน้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะคะ เดี๋ยวฟ้าวใส่เสื้อก่อนพี่น้อง คือพอต้องรีบๆ มื้อนี้เดี๋ยวย้านตื่นสาย เมื่อคืนนี้นั่งเฝ้าอันหม้อข้าวต้มมัด ข้าวต้มอันข้าวผัด มันก็เลยนานดึก เพราะอีตนได้ละไม่ ก็เลยไล่ลาวไปนอนนะคะ เพิ่นก็เลยมานั่งเฝ้าเองนะคะ วันนี้ใส่ชุดขาวนะจ๊ะ เป็นสาวเรียบร้อยวันนี้หนึ่งวัน หนึ่งแมตช์กรุบเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศในวงพวกแต่ขี่รถยนต์ไปแหละ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้นะคะ เพราะเอาผู้เฒ่าเพิ่นมา ผู้เฒ่าเพิ่นจะไปนำนะคะ คือเมื่อวานเพิ่นก็ไปกินข้าวอยู่พุ้นนะคะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง คือจั่งว่าบ่ขึ้นเลยพี่น้อง เมื่อยแฮงเมื่อคืนนี้ ฮ้อนว่าหัวตรงหมอนขอดมีกันนะฮะ ลงคลิปเสร็จเสียโฆษณาเสร็จปุ๊บ มิดจัดอีเผิง ตื่นมาอีกทีนึงกับพี่ละ วันใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเผิงจะไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักนิดจักใดนะคะ บรรยากาศใส่บาตรยามเช้ายามเว็นอยู่บ้านนะคะ ว่า โอ้ย จะหน่อยๆนักจะมีโอกาสได้แบบว่า <laughs> ไปใส่บาตร เพราะว่ากระเทยกับบ่ฮู้บ่ตื่นเนาะ ถ้าเป็นคนกลางคืนนะ ปกติ ถ้าไม่เหนื่อยจริงๆ เราจะไม่หลับนะคะ กลางเว็น กลางคืนจะบ่ค่อยหลับเด้ จะไปหลับตอนกลางเว็นนะคะ เดี๋ยวสิถ่ายอันให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเด้อ เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อน
เอากินข้าวปุ้นเอา
บ่ได้ขายแต่หมดเลย
ออกมา แจ่วยายนี่ลุย
แซ่บอยู่เด้อจ้าในลุย
บ้านนั้น มื้อไปบ้านหาน้ำนี่เนาะ มาสั่งตำบักหุ่งหอมตำถั่วบ่ กูบ่ตำบักถั่วนมกูสิเนี่ย ได้มาเขาโลดเลย คนสั่งข้าวปลาอาหาร
กินข้างหน้าบ่ ข้างหน้าเหรอ
ยังมาสั่งตำบักหุ่งตำบักถั่ว
มันมันเนาะ ปลาสวายเนาะ สมองมันลือๆๆ
มาหลายหมดเว้ย
นึกว่าอีกแบบเอาไปเพื่อน <laughs> ก็เลยไปตักมาใหม่ อ๋อ พี่น้อง ข่อยหัวแต่นอนตื่น คือเพิ่งเสร็จงานนะคะ เสร็จแบบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ พิธี 2 มื้อ 3 แลงกับ 4 เช้านะคะ พี่น้องค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือเต็นท์เหลืออย่างที่เพิ่นต้องเก็บนะคะ อันนี้คือล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูแบบเต็มๆ พี่น้อง เบิ่งหัวข่อยฟูนะคะ เดี๋ยวย่านสิมีประเด็นเรื่องหลายๆ อย่างนะคะ น้องผึ้งก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ และติดตามน้องผึ้งด้วยนะ เดี๋ยวพี่น้อง ข่อยหัวแต่นอนลุก ข่อยเมื่อยหลาย 2 มื้อมานี่คือเมื่อยแฮง แล้วอากาศร้อนมากนะคะ มันเมื่อยแฮงอีหลี ข่อยก็เลย มื้อแลงจั่งสิมาหดต้นไม้ บ่ได้หดต้นไม้ เริ่มมื้อวานก็ได้นะคะ เหลือเต็นท์เด้อนั่นแล้วนี่ ข่อยเปิดแอร์ข่อยหลับ อยู่ในบ้าน ป้า ทรงผมข่อยเป็นบางระจัน ข่อยนอนหลับอีหลี ข่อยนอนหลับคักแน่อีหลี เมื่อกี้ สาธุเด้อ เขานอนหลับคักแน่ คุณแม่กลับแล้วนะคะ ยายละไมกลับแล้วนะคะ ว่าจะซื้อที่นอนหยังให้เพิ่นก็เอากลับบ่ได้แล้ว มื้อจะได้เป็นคนเอาไปส่งให้นะคะ เพิ่นแม่เอามาฝาก สากกับหมอนกับหยังเพิ่น หลับคักหลับแน่พี่น้อง ข่อยก็ตั้งเมื่อยเนาะ ขออภัยพี่น้อง เมื่อวานนี่ลงคลิปได้คลิปเดียวนะคะ เมื่อยแฮง เมื่อยคือจั่งสิช็อกนี่ แล้วน้องผึ้งบ่แน่ใจว่าในบรรยากาศ น้องเจมส์ได้เก็บภาพในบรรยากาศที่ถ่ายแบบว่า เมื่อวานนี้กับมื้อนี้บ่ แต่ว่าน่าจะมีบรรยากาศเล็กน้อยนะคะ ก็ได้ผูกข้อต่อแขน ผูกแขน ผูกหยัง ขึ้นบ้านใหม่นะคะ แล้วก็นิมนต์พระเพิ่นมาสวดยามแลง แล้วก็ยามเช้า เพิ่นมาบิณฑบาตนะคะ ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ให้มันให้แล้วไปเลยจังซี้นะพี่น้อง แต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็คือเก็บเงินแล้วก็เฮ็ดบ้านให้มันเสร็จนะคะ <laughs> ตอนนี้บ้านเหลือ 10% นะคะ เหลือติดแอร์กับติดไฟส่ำนั้นเองก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งข้างหลังข้างๆ ค่อยว่ากันพี่น้อง ตกแต่งมันบ่ยากดอก ระบบการตกแต่งคือ มันทำได้เรื่อยๆ นะคะ เฮ็ดได้เรื่อยๆ ค่อยมีอะไร โอ้ย ชีวิตอะไรแต่ เดี๋ยวของยังไม่ได้เก็บก่อน ยังมีลำโพง มีเครื่องดูดฝุ่นดูดหยังนะคะ ไทบ้านเพิ่นก็มาบ่หลายพี่น้อง มาเฉพาะคนที่เรารู้จักกันส่ำนั้นหนึ่งหั้นนะ เพราะว่าอันตราย เฮาก็ย้านเนาะ แล้วกุญแจรถอยู่ โอ้ อยู่นำหนู กุญแจรถนำผึ้ง เบิ่งแดด ถ้าได้ฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีอีหลอนี่นะคะ บ้านน้องผึ้งอยู่ในรูปแบบแบบคล้ายๆกับออฟฟิศนะคะ เป็นบ่เชิงบ้าน บ่เชิงออฟฟิศ แต่ว่าทำได้หลายอย่างสิ เฮาเน้นการใช้งานคุ้มค่านะคะ ก็สิสวยๆเนี่ย ถ่ายว่าสิถ่ายภาพนั่นก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศไว้เนาะ เจมส์น่าจะถ่ายอยู่ หมู่เจมส์ถ่ายให้อยู่ เดี๋ยวมันจะมีประเด็นดราม่งดราม่าอิหยัง โอ้ย ข่อยเมื่อยแฮงพี่น้อง รถก็ตากแดด กลับบ้านข้างในก่อน ปัดโธ่แดด ไม่อยากจะเอ่ย นี่นะคะ นี่กำลังจะกลับบ้าน ได้ไปถ่ายอยู่บ้านนะครับ เจมส์จังนะคะ ทุกคนได้ไปถ่ายกับผัวก่อน เพราะว่าเป็นบ้านที่สร้างมาแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ สองคนทั้งฆ่ากันกะพองนะคะ <laughs> ทั้งฮ้ายทั้งป้อยนะคะ เป็นบ้านแบบแห่งความรัก มีครบทุกรสชาติเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮา ชีวิตของคู่ไผไม่ไผราบรื่นได้ตลอดดอกนะคะ เอาคือสิบ่เข้ากล้อง อีนี่บ่มั่งเฮือนมื้อนั้น
บ่ได้แม่น
อีนี่ลบเลี้ยวกันมื้อนะ <laughs> อันนี้ตี้ยามเย็นนะคะทุกคน แบบว่าตี้แบบ น้องเพิ่นกะตี้อีกวงหนึ่งย่างซี้น อันนี้ตี้หมูกระทะ
แค่มาเดียวกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ
หมู่กันเด้อพี่น้อง ขอยังไม่ใส่แมสนะคะ มาอยู่ใครขังเงี้ยน อย่ามาด่ามานะเด้อ หิวข้าว คนกินข้าวจะมาใส่แมสนะ ข้าวทั้งหูบอก โย่ เอามาซีมสิ หมูกระทะรอบดึกเลยพี่น้อง อย่ามาหิวนำเด้ มันสิอ้วน นี่เห็นบ่ ซุมอ้วนๆเนี่ยเขากินคันนี้ ซุมจอยๆกันอยู่ซื่อๆ กินหลายๆครับว่าฉันอ้วนนะ
จ้า เหนื่อยมากครับวันนี้
ฉันนอนกับนอก
ยังไม่ได้นอนเลย
ฉันนอนหงิดอยู่ฉันเกือบอยู่เลย เมื่อนี้ฉันเมื่อแล้วฉัน ว่าจะออกไปนอนอยู่บ้าน เปิดแอร์จะมาแงกแม็กมีเลยมาทีนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ ให้กำลังใจนะคะอะไรกัน ติดตามน้องพลอยเจียมจังจันว่ามีซูมือนี้นะคะทุกคนค่ะก็คือเป็นเรื่องที่แบบว่า น่ายินดีนะคะน้ำไม่ทันอาบเลยนะคุณอาบน้ำหมด
แล้ว
เอาฉันเคยไปทันอาบ นะคะก็คือมีทุกมือนี่ก็ย้อน FC นะคะปัจจุบันฟินแลนด์หัวหน้าเพิ่นกับมาเมียนอยู่บางหันก็ดีใจหลายนะคะก็คือแบบว่าเป็นต้นแบบนะคะ เป็นแรงผลักดันนะคะที่ค่อยผลักดันลูกน้องทุกๆคนให้ ทำงานที่มีและเป็นพนักงานที่มีคุณภาพนะคะจนมีสุมือเนี่ยครับมื้อนี้ก่อนพวกน้อยเจมจังก็ออกมาบ่ได้คิดว่ากันนะเด้อพี่น้องก็คือมื้อนี้ก็คือพากันยากกันยุ่งอยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วก็ขออนุญาตไม่ถ่ายบรรยากาศนะครับว่ามื้อนี้จะว่ากระใส่แม่พอทุกคนอยู่ ก็จะถ่ายบรรยากาศขึ้นบ้านใหม่ให้เบิ่ง
ก็ป้องกันแบบดราม่านะครับ
ป้องกันไว้กันดราม่านำ
แล้วก็คนที่ไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนความจริง ก็ป้องกันทุกคนนะครับทั้งแบบทุกคนก็กลัวตายกันทั้งนั้นนะกลัวโรคกันทั้งนั้นแล้วนะฮะ
ย่านเบิดมี แมสมีซื้อแมสมาไว้แล้วก็แอลกอฮอล์ไว้ด้านล่างพร้อมนะพี่น้องก็คือเราบ่อยากถ่ายคือจังไปวัดแหละพี่น้องว่ามื้อนี้มากินข้าวว่านิมนต์พระเพิ่นมา
พระเป็นบริษัทดอกเพิ่นมาบิณฑบาตซื่อๆนะครับแล้วก็มาสวด
เพิ่นมาบิณฑบาตก็คือแล้วก็กลับเราก็เข้ากับกินแต่ครอบครัวได้เข้าได้ซื้อได้มื้อเช้านี้ นะคะไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวกะ
ครับผม
มันจะมีประเด็นอย่างอื่นนะผมก็ว่าอยากยังไงเด้อค่ะว่าเข้าเรื่องมากอย่างอีกนะว่าขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูนะครับผู้ใดเตือนกะ ฮักนะครับทุกคนจะว่าบ่มีผู้ใดดราม่าน้องผมดอกเจ้าบางเรื่องน้องผมก็ตัดปัญหานี้ออกไปแล้วมันเดี๋ยวกับกลัวไงก็ว่าจะมีประเด็นทุกๆประเด็นขึ้นมา
ก็มีคนชอบแล้วคน ไม่ชอบอย่างเงี้ย
นะคะเดี๋ยวจะได้รับไปหน่อยเพราะจะได้ไปกินอัน หมูกระทะต่อนะจ๊ะกินหมูกระทะก็แบบอากาศมันร้อนนิดนึงนะคะขอบคุณด้วยนะคะพ่อน้อยเจมจังกะ ขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณทุกคนที่
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนขอบคุณของขวัญนะคะขึ้นบ้านใหม่ด้วยขอบคุณทุกคำอวยพรนะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอด
เลยวันนี้ก็ไม่หมดนะครับเยอะมากของขวัญแต่ละชิ้นส่งมาทั้งบอกกับบ่บอกนะ
ว่าได้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปตีใส่อะไรกันฮะพอมาได้ส่งมาให้น้ำนะคะทุกคนค่ะก็เลยแต่ก็เก็บมาหมดทุกอันเลยเดี๋ยวจะพยายามติดข้างล่างให้มันเบิดเลยนะคะตัวนี้คือจะเป็นติดของติดอย่างที่ FC ส่งมาให้ด้วยนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้องผู้น้อยแล้วก็เจมจังนะพี่น้องเด้อมือในเจมจังจะลงคลิปอยู่เด้อมืออื่นเด้อ ไปแล้วนะคะ